พ่อแม่พี่น้องชาวพิษณุโลกแชร์บอกเพื่อนด่วนทอดต๊อกโบกีสัญชาติเกาหลีมาเปิดเองที่ชั้นสองโรงแรมพกกระดอด
ไก่
ชื่อร้าน Guljak Topokki Chicken ไก่เกาหลีโคตรอร่อยจิ้มกับต๊อกโบกีคือที่สุดใช้ไก่เบญจาไม่ใส่สารเร่งโตคลุกเคล้าแป้งสูตรพิเศษจากเกาหลีแล้วทอดแบบกระจายในน้ำมัน
อื้อหือ
บรรยากาศ Korea อยู่ชั้นสองเห็นถนนนำสั่ง
แนะ
single set ประหยัดตังค์คุ้มค่าตัวนี้คือเซตโรเซ่ต๊อกโบกี ไก่เกาหลีกรอบนอกนุ่มในกินแล้วไม่เลี่ยนติดใจมากอันนี้จะต้องเอาไก่เกาหลีคลุกกับตัวต๊อกโบกีแบบฉ่ำๆแบบนี้เลยเขาเจอเกาหลีเฟอร์
ตอกมันจะหนึบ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  อืมเข้มข้นมากเลยอ๋อมชอบไก่สุดจริง โซต็อกโซต็อก
นี้มันเป็นตอกทอดแล้วก็นี้จะเป็นฮอทดอก
ราดด้วยซอสเกาหลี
จิ้มซอส
เฮ้ยเออซอสอะไรทอดแล้วดีนะแป้งดีอ่ะกรอบนอกนุ่มในอืม
เซต Korea Chicken ทุกเซตซิงเกิลจะมีน้ำมาให้ด้วย
ตัวข้าวเกาหลีท็อปปิ้งด้วยตัวสาหร่ายปรุงรสหอมงานะ
ถ้าอยากให้มันเข้ากันเลย
จริงปะเนี่ย หล่อเปล่า
พูดจริง
มันเป็นรูปหัวใจจุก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 ขยำเสร็จมันจะเงางาม หอมอร่อยตัวซอสอร่อยมากตัวเปรี้ยวเลมอนมะนาวมีความหวานนิดๆกินไก่คู่กับข้าว
ได้หัวไชเท้าดองแล้วก็ตัวสลัดมาด้วยอร่อยเมนูต่อมาสาย Korea ต้องห้ามพลาดบลูชักรามยอนห่อไข่แน่นๆจัดเต็มสุดๆ
โคตรอิ่มแน่ตัวเส้นอ่ะเขาปรุงรสมาแล้วตัวไข่ก็คือให้มาชิ้นหนามีมายองเนสตรงนี้ด้วยมันเลยมีความหอมกับความหวานของมายองเนสแล้วก็หอมตัวสาหร่ายตอนท้าย
กินเสร็จแล้วตอนนี้ข้างล่างมี photo booth ลายน่ารักน้องไก่กับน้องต๊อก กินครบ หนึ่งพัน ถ่ายฟรีงั้นก็จ่ายหนึ่งร้อยยี่สิบแต่ได้คูปองส่วนลดเสร็จแล้วเขียนจารึกกันสักหน่อยสำหรับคนแรกๆที่มากินห้ามพลาดนะ
ไม่ นะ
Guljak Topokki Chicken พิษณุโลกที่ชั้นสองโรงแรมพกกระดอดจ้า